สวัสดีครับ ผมโน้ตเชิญยิ้มครับ ช่วงนี้ผมเตรียมตัวที่กำลังจะเปิดกล้องถ่ายภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่เท่ง Comeback นะครับทำให้ผมเนี่ยต้องรีบดูแลร่างกายของผมให้เยอะมากที่สุดนะครับ แต่ที่ดีนะครับผมโชคดีอย่างผมมีเอ็นสกายโนตตัวนี้เป็นตัวช่วยทั้งเข่าและข้อของผมทำให้ผมเดินเหินการกำกับอะไรสะดวกสบายเดินไปไหนมาไหน และที่สำคัญที่สุดผมขับรถเอง ขับก็ไหวด้วยนะฮะ พร้อมทำกิจกรรมทุกอย่างเลยนะ และส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดของ Nskynote นั่นก็คือมีเขาเรียกว่าคอลลาเจนไทพ์ทูนะครับที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกอ่อนบำรุงข้อต่อแล้วก็กระดูกบรรเทาอาการข้อเข่าเสื่อม รวมถึงนะครับส่วนประกอบอื่นที่ทาง N Sky ได้เลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อสุขภาพของท่านนะครับ ดูแล้วครับ ดูแลกันง่ายๆ เพียงทานวันละหนึ่งเม็ดกระดูกบำรุงกระดูกของท่านทุกวันและท่านจะแข็งแรง เชื่อผมสิครับ ผมรับประทานเป็นประจำครับ วันละหนึ่งเม็ดครับ